รีวิวภาพยนตร์เรื่อง Amazon Bullseye แข่งป่วนก๊วนฮา Amazon ภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกมากสนุก ขอโทษนะครับ สนุกโคตรๆลองไปฟังรีวิวครับ
มีประเทศเล็กๆในอเมซอนที่ชื่อโบเลดอร์เราอยากให้คุณเดินทางไปค้นหานักกีฬายิงธนูมือดีจากที่นั่น
ปัญหาเรื่องปวดท้องจัดการได้ครับ อดีตนักกีฬายิงธนูทีมชาติ
ผลงานย่ำแย่มาก ไม่มีใครอยากไปที่ห่างไกลอย่างโบเลดอร์คุณเป็นอดีตนักกีฬาคุณต้องเป็นโค้ชได้
มือฉมังที่กำลังสิ้นหวังคือมีประเทศทางอเมริกาใต้ชื่อโบเลดอร์เขาจะ
อย่าบอกนะว่าจะไปเป็นโค้ชน่ะ
แค่นี้ก็รู้แล้วเหรอ โอ้ หล่นตุ๊บสู่ใจกลางอเมซอน พูดปั๊บมันยิงเลยยัดทีบ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ feel good แล้วก็สนุกมากๆนะครับออกตัวตรงนี้เลยว่าสนุกมากๆนะครับ feel good อบอุ่นจริงๆตอนแรกเนี่ยต่อให้ผมดูตัวอย่างแล้วก็จะเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นหนังที่เรียกเสียงฮาเป็นหลักนะครับแล้วก็ขายความ comedy เต็มๆนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าตัวละครนำนะครับก็คือพระเอกคนนี้เราดูตั้งแต่มันเป็นหนังนะครับมันเป็นซีรีส์อะไรแบบเนี้ยเราดูเขาเล่นมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Moving เอย Kingdom เอยนะครับหรือว่าหนังอย่าง Extreme Job นะครับ ตำรวจขายไก่ทอดอะไรแบบนี้เอกลักษณ์พวกนี้นะครับก็รู้สึกว่าเสน่ห์ตรงนี้เขายังเอามายำได้แล้วมันก็ยังฮาอยู่นะครับเรื่องของมุกไก่ทอดแต่คราวนี้พอมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าผมยิ่งชอบการแสดงของพระเอกหรือตัวละครนำตรงนี้เข้าไปอีกนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือ เขาแบ่งรับแบ่งสู้ทั้ง part หลายๆอย่างได้ดีมาก พระเอกคนนี้เนี่ยเสน่ห์ของเขาคือเขาจะเป็นคนที่ได้รับบทที่มีการแบบยังไงอะต้องเป็นตัวแบกหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยคนที่ใครก็ฝากความหวังอะไรแบบเนี้ยและทำออกมาได้ดีแล้วตรงกันข้ามกับรู้สึกว่าอะไรที่ตัวละครตัวเนี้ยโดนฝากความหวังไว้เนี่ยมันเป็นคอนฟ lict ที่ขายอะฮะแล้วมันก็จะสนุกมากๆอะไรแบบเนี้ยกับข้อแม้ข้อบังคับบางอย่างว่าระยะเวลาเท่านี้ต้องจัดการเรื่องบางอย่างให้มันจบให้มันเคลียร์อะไรแบบเนี้ยพระเอกคนนี้คือเก่งนะครับแล้วก็เวลาเศร้าก็เศร้าสุดฮาก็ฮาสุดก็คือนักแสดงเกาหลีผมบอกตรงนะเขาเล่นสุดจริงๆนะเพื่อนๆสังเกตไหมสุดมากต่อให้เป็นนักแสดงเด็กอะเด็กตัวเล็กๆก็เล่นดีมากจนหลายคนเล่นจนและไม่ค่อยจะมีใครใช้คำว่า method ด้วย method ไม่ method ไม่รู้อะคือกูเล่นถวายหัวอะไรแบบนี้นะฮะก็คือเล่นเก่งมากนะครับเอาล่ะเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือพนักงานองค์กรคนหนึ่งนะครับที่อดีตเนี่ยเป็นดีกรีแชมป์เลยนะครับแชมป์ยิงธนูระดับประเทศเลยเนี่ยโดนส่งให้ไปประเทศประเทศหนึ่งที่อยู่ ใน เป็นประเทศเล็กๆอ่ะจะเป็นหมู่บ้านเลยก็ยังได้มันเล็กมากนะครับแล้วก็มีชุมชนมีชาวเผ่านะครับที่อยู่ในกลางป่าอเมซอนเลยนะครับคราวนี้เนี่ยภารกิจก็คือต้องไปนำคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับการล่านะครับก็เช่นอาวุธทั้งหลายอ่ะที่ชนเผ่าเขาใช้นะฮะธนูเนี่ยแหละหนึ่งในนั้น เอาคนที่ใช้ธนูทุกวันมาแข่งอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพอฟังครั้งแรกเฮ้ยพล็อตอย่างงี้โอเคว่ะดีว่ะลืมนึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าบ้านเราตอนผมเด็กๆเลยอะตอนม.ต้นมันจะมีหนังเรื่อง ซากายยูไนเต็ดเนอะเอาชาวเผ่ามาเตะบอลอะไรแบบเนี้ยคราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอเดียนี้ซื้อว่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันจะเป็นแค่นั้นนะครับเป็นหนังตลกธรรมดานะครับแล้วก็แข่งให้มันจบไปปรากฏว่าจริงๆไม่ใช่เลยพอดูแล้วเนี่ยมัน feel good มาก บอกตรงนี้นะครับว่าใครมาดูและคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบตลก5บาท10บาทหรือว่าตลกโบ๊ะบะตลกเลี่ยราดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ตลกแบบนั้นเลยนะครับมันเป็นตลกที่เป็นตลกตามสถานการณ์มากกว่านะครับ ความโกลาหลของผู้ใหญ่นะครับกับคนที่เป็นชาวเผ่าแล้วก็คนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรแบบเนี้ยมันสนุกมากนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครคาดหวังความตลกอาจจะรู้สึกว่ามัน drop แต่ใครที่รู้สึกว่าดูแล้วแบบว่าเปิดใจกว้างนะครับพร้อมรับสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมอบให้คุณจะได้กำไรเยอะมากเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มัน feel good มากอบอุ่นมากนะครับฉากซึ้งมันซึ้งมากซึ้งจริงๆซึ้งเอาอยู่นะครับแล้วก็ฉากที่เป็นฉากที่ การแข่งขันแน่นอนมันคือหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อไหมต่อให้เป็นหนังอะแล้วก็รู้ว่ามันเป็นสคริปต์ แต่ก็ยังลุ้นน่ะลุ้นในการแข่งขันมากๆมันสนุกตรงนี้มากๆนะครับ หลายๆ part ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตัวละครที่มาเล่นเป็นชนเผ่านะครับคนป่าอะไรแบบเนี้ย มันน่าจะไม่สนุกไหมมันน่าจะ drop ไหมหรือว่าจะแบบพูดเสียงแบบอู้เออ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  no เขาก็มีเสน่ห์ของเขาและเสน่ห์จริงๆเพื่อนๆคือต้องบอกก่อนว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้เน้นเรื่องของ conflict อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับ conflict ทางตัวบุคคลแต่เป็น conflict ที่ใหญ่ระดับประเทศเลยถ้าไปดูนะเรื่องนี้ conflict ใหญ่ระดับประเทศนะครับการกอบกู้บางอย่างนะครับการทำบางอย่างมันรู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะใหญ่มากๆเพราะฉะนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนสเกลเล็กแต่จริงๆ conflict ของเรื่องนี้มันใหญ่มากนะครับแล้วก็การเล่นประเด็นตรงนี้ มันไม่ใช่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนเกินไปด้วยดูแล้วก็อินได้นะครับย่อยง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายด้วยเพราะว่า conflict ตรงนี้มันมีการเชื่อมโยงกับ ผลประโยชน์และกันผลประโยชน์ของนายทุนทั้งหลายที่จับมือกับ รัฐบาลนะครับจับมือกับรัฐบาลในการที่จะขุดหาสัมปทานบางอย่างอะไรแบบนี้ซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าจะมาเป็นเรื่องฮาเนี่ยมันก็ฮาอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าเป็นเรื่องด้านมืดสีเทาในสังคมมันก็จะกลายเป็นเรื่องไม่ฮานึกออกไหมภาพยนตร์เรื่องนี้เขานำเสนอเกี่ยวกับเครื่องบินตกพอเครื่องบินตกปุ๊บเจอชนเผ่าปุ๊บนั่นคือจุดเริ่มเรื่อง และเขานำเสนอในแนว comedy ไงเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ comedy การนำเสนอแบบนี้ลองเป็นไปในทางแบบระทึกขวัญก็จะกลายมาเป็นแบบเรื่อง Green Inferno หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่หลายคนดูแล้วก็จะรู้สึกว่าภาพติดตานะครับไปเป็นปีเลยก็คือเป็นหนังโหดเลยก็คือเครื่องบินตกเหมือนกันแต่ด้านไปตกในชาวเผ่าที่เป็นชาวเผ่ากินคนและเป็นชาวเผ่าที่กินคนไม่พอฆ่าแบบไม่มีเหตุผลก็คือเหตุผลของเขาอ่ะไม่มีเหตุผลสำหรับเราแต่เหตุผลของเขาคือฆ่าเพื่อบูชายันน่ะอะไรแบบเนี้ยผมก็จะบอกว่าทรัพยากรแบบเนี้ย อยู่ที่เราจะนำเสนออะไรเห็นไหมมันใช้ได้กว้างมาก การขุดทองนะการขุดทองการเจาะเหมืองการทำเหมืองสัมปทานอะไรพวกเนี้ย ถ้าทำเป็นเรื่องตลกในเรื่องนี้มันก็จะตลกแต่ทำออกมาเป็นหนังแบบว่าเป็นหนังชีวิตหนังแบบหนังรางวัลเนี่ยก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอะไรแบบเนี้ย คราวนี้นะครับ เหมือนกันผู้สร้างผู้กำกับคนเขียนบทอยากให้มันไปทางไหนเขาก็ออกมาแบบนั้นได้เกาหลีเนี่ยนับถืออย่างหนึ่งคือพุ่งเป้าไปที่อะไรพอยต้องการนำเสนออะไรอะทำได้จริงและทำได้ถึงด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ drop อะไรตรงกันข้ามการที่ไปดูแบบไม่คาดหวังไม่พอเนี่ยแล้วก็เราเปิดใจไปก่อนผมเปิดใจไปก่อนเนี่ยมันก็เลยสนุกมากขึ้นนะครับสิ่งที่ชอบนักแสดงทุกคนเก่งมากนะครับเก่งแบบเก่งมากๆเลยแล้วก็ สองนักแสดงเนี่ยจากหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเคยดูมาก่อนจากที่เขาเล่น Extreme Job ด้วยกันเนาะเวลาเขาเชื่อเนี่ยเขาเชื่อจริงๆเรามักจะไม่มีคำคอรหาหรือว่าข้อครหากับการแสดงของนักแสดงเกาหลีอะไรเลย น้อยมากที่จะเป็นการแสดงที่ติดขัดต่อให้เป็นตัวประกอบต่อให้เป็น Extra 1 Extra 2 Extra 3เราก็อินอะ คือเกาหลีเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่าเก็บงานดีในเรื่องของงานแสดงดีมากๆนะครับแล้วก็ จุดที่ชอบต่อมาก็คือเส้นเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เข้าใจยากนะครับมันเข้าใจได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ไม่มีช่วงน่าเบื่อไม่มีช่วงเหนื่อยเลยทุกอย่างไหลลื่นได้ดีแล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างเหมือนจะเยอะแต่ก็เก็บได้หมดและเข้าใจง่ายนะครับ ที่ซึ้งซึ้งมากๆนะครับจุดที่ขัดใจอาจจะมีตรงที่ว่า CG มันอาจจะไม่เนียนในฉากพวกป่าอเมซอนแต่เข้าใจมันแพงนะครับแล้วก็ด้วยความที่อาจจะเปิดมาด้วยเนื้อเรื่องหลักว่าเครื่องบินตกที่ Amazon ก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่มันคือการแข่งขันที่อยู่ในเมืองซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะไม่ได้ลงทุนเยอะกับ CG ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับก็อยากจะแนะนำนะครับเรื่องนี้เนี่ยไปดูกันเยอะๆนะครับหนังสนุกมากนะครับแต่บอกนิดนึงว่าฉายเฉพาะเครือ SF Cinema นะครับไปดูที่โรง SF เท่านั้นนะครับเครืออื่นไม่มีฉายนะครับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง Rocky Cool ด้วยนะครับและมีโอกาสกลับมาฟังรีวิวสนุกๆกับ Rocky ใหม่นะครับสวัสดีครับ
นายเป็นใครกัน
ผมเป็นโค้ชยิงธนูอย่าผมไปต้มกินเลยผมตัวเหม็นนะคุณจะอ้วกนะ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณโจจินบองใช่ป่ะดีใจจังคุณยังไม่โดนต้มกินผมเป็นล่ามของคุณแต่คุณไม่ต้องเป็นโซ่ของผมหรอก
ว้าดีใจ
คุณวันกินเราคว้าเหรียญได้ไหม
โปรดคว้าเหรียญให้เราด้วยเถอะนะครับ
การแข่งยิงธนูระดับโลกไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะเว้ยแล้วเทพยิงธนูก็ไม่ตกมาจากฟากฟ้าให้หรอก โอ้โหเทพยิงธนู โอ้ทีมอเวนเจอร์จากอเมซอนมาแล้ว
ผมอยู่ที่ไหนอะแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โซลคองซองเยเยชนโอเรียกยาก
ดูสภาพพวกเขาเหมือนคนมาจากอเมซอนเลยอ่ะ
พวกเขาเป็นชาวอเมซอนนี่ครับ
คุณผู้หญิงมาทำไมครับ
ผู้หญิงพ่อมึงเหรอหน้ากูนี่ผู้ชายทั้งแท่ง
เพื่อเป้าหมายเดียว โอ้โห คว้าเหรียญทองมาให้ได้นึกซะว่าเราอยู่กลางป่าจระเข้นี่คือมื้อเย็นของเรา ระยูซึงระยงจินซอนกยู เย้ เป้าเลยการยิงธนูคือการสู้กับตัวเองสู้กับใจและสมองของตัวเองเข้าใจไหม ปลาทั้งหมดปลา
ยิงธนูให้ดูเหมือนยิงเมีย
แค่นี้แข่งป่วนก๊วนห่าแอมะซอน 23 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์